Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World the Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะในวันนี้นะผมอ่ะก็ไม่ได้มีเวลาว่างเลยอ่ะวันนี้วันศุกร์นะผมก็ลีกก็จะเริ่มต้นขึ้นตอนสองทุ่มนะผมทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะทุกสัปดาห์เราจะต้องอ่าทำการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่ที่สุดในเกมนี้นะครับผมเพื่อลุ้นรับการ์ด Legendary ระดับสองไปเฮ้ยบางทีก็เป็นการ์ดไฮบริดนะ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับผมว่าสัปดาห์ไหนนี่จะดูเดือดแค่ไหนในสัปดาห์นี้เราจะตีแย่งชิงเทอริซิโนซอรัส gen สองนะผมนะประกาศศึกทวงแค้นทั่วราชอาณาจักรนะผมพร้อมที่จะบวกทุกปะทะทุกคน <laughs> ทุกปะทะปะทะอะไร <laughs> อ่ะก็อัตรา drop แบงค์นี่สวยโลนมากนะผมห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนะผมก็อ่าผมไม่ได้แหละผมพูดตรงๆนะมันเคยมาครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็อ่าผมเพิ่งเลื่อนอ่าจากเลเวลอ่าขึ้นมาหกสิบแล้วแหละพูดง่ายๆนะผมก็ตีบวกกับพวกเขาแต่ว่าก็ไม่สามารถจะเอามันมาครอบครองได้นะผม ศึกนี้แหละผมไม่พลาดอย่างแน่นอนนะผมจะต้องเอามาครอบครองให้ได้อย่างสวยโลนน่ะมันไม่ได้ว่ะมันต้องเอาให้ได้จริงๆ <laughs> ตัวนี้ก็อ่าเหมือนคล้ายๆตัวในหนังเลยนะผมก็อย่าลืมนะผมมา ตรงนี้ อ่าปฏิทินนะผมอย่าลืมอ่าเข้าไปเอาด้วยนะผม หนึ่งพัน อ่าสองร้อย เจมยุงนะผมแล้วก็ใกล้เต็มทีแล้วนะที่เราจะอ่าได้การ์ดใบนี้ไปผมต้องเปิดได้เคนโทแน่ๆ <laughs> เชื่อดิทุกคนเคนโทต้องมาว่ะโอเคอ่าก็เป็นอ่าการ์ดยู lucky day นะผม มาเลือก choice กันก่อนดีกว่าผมว่าน่าจะเป็น Cat of Titan นะผมซึ่ง Cat of Titan สมัยเนี้ยผมจะเลือกเป็นอ่าก็ไคโอโลโพซอรัสผมมีแล้วนะผมอ่าริไทโรแนกกับอ่าเรนชิเนียผมเลือกเรนชิเนียนะผมผมชอบไก่ <laughs> ผมชอบไก่โอเคมา ใครจะเลือกยังไงผมไม่รู้นะผมผมเลือกเรนชิเนียไปแล้วนะโอเคผมว่าน่าจะเป็น Cat of Titan นะผมอ่าอ่า Cat of Titan สมัยนี้ก็มาแล้วนะผมก็เราจะตีแย่งชิงอ่าฟางน้อยขนองเดชกันนะผมอยู่นี่ <laughs> ชื่ออะไรอ่ะเซวีรอสนะผมนั่นโคตรเท่เฮ้ยเท่ตรงเข่าไม่ได้แหละก็อ่าอัตรา drop แบงค์ยังคงเหมือนเดิมนะผมห้าร้อยนะผมมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอ่อไม่ห้าร้อยห้าร้อย <laughs> อ่าก็อ่าเพื่อปลดล็อกมันนะผมผมก็ยังไม่มีนะผมสักตัวเลยอะวันนี้ไหนๆก็เข้ามาแล้วเล่นอันนี้ก่อนเลยดีกว่านะผมอ่าปลดล็อกอ่าไควิเคนนะผม ก็เป็นการ์ด Legendary ระดับหนึ่งนะผมก็เป็นอ่างูทะเลที่อ่ามีใบพายไง <laughs> เหมือนงูมากต้องใช่แน่ๆเพราะมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะผม ก็อัตรา drop แบงค์หนึ่งร้อยนะผมจริงๆผมปลดล็อกไปแล้วแต่ว่าผมมีแค่ตัวเดียวนะผมก็ตัวที่ผมปลดล็อกนั่นแหละผมก็ได้การ์ดมาหนึ่งใบนะผมดังนั้นบวกกันซะหน่อยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียซื้อไง เรื่องมันมีเท่านี้แหละแล้วก็แบงค์เขียวของเรานะผมอ่าเราจะต้องมีอ่าธาตุน้ำสักตัวที่มันแบบว่าจะต้องทานทน damage ฝั่งนู้นได้ด้วยนะผมอ่ามีน้ำตัวไหนที่เราจะแบบว่าอ่ามีเลือดเยอะๆมั่งอ่าตัวนี้นะผมมันจะเปลี่ยนหนีไหมเนี่ย <laughs> เน่เน่ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนหนีแน่นอนแปดร้อยใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะบวกมันอ่าสามพันเลยนะมันเยอะมากเลยนะสามพันนะผมจะเอาตัวนี้ละกันมีห้าร้อยนะผมเอาฮาฟฟี่ไปเล่นนะแล้วก็ อ่าต้องมีน้ำที่เก็บได้หมดนะพันห้ากับสามพันหนึ่งนะผมพันห้ากับสามพันหนึ่งนี่แน่นอนเลย <laughs> ฉันจะต้องเอาตัวนี้ไปอย่างแน่นอนเอารับ damage ได้หนึ่งครั้งนะผมโอเคน่าจะสวยแล้วแหละมันต้องเปลี่ยนอ่าเอาไฮนีเรียไปไว้ตัวกลางแน่ๆดังนั้นเราต้องบวกไฮนีเรียก่อนแล้วก็รับ damage ตัวนั้นได้หนึ่งครั้งแน่นอนโอเคเลย จัดทีมแบบไม่น่าชนะ <laughs> พูดเลยว่าจัดทีมแบบไม่น่าชนะเลยนะครับผมโอเคแต่จะชนะให้ดูจะโชว์ skill เทพที่เราได้ฝึกฝนมาจากปรมาจารย์ Jurassic World <laughs> โอเคแปดร้อยสิบหกนะผมนะรับ damage ได้สบายๆโอเคเอ้ยซับไม่เป็นไรห่างมันสั้นไงถ้าห่างมันยาวเราเจ็บกว่านี้โอเคทำอย่างนี้นะผมถ้าเราอยากจะชนะเราต้องแอบเก็บ stack ไปก่อนหนึ่ง เอ้ยโจมตีสองเจ็บจุกจุก ห่างสั้นแต่ก็เจ็บเหมือนกันนะ <laughs> โอเคอ่า stack ผมครบแล้วนะผมซึ่งกดดันให้มันจะต้องโจมตีสามนะผมดูที่มันจะโจมตีสามไหมไอ้หัวไฟเนี่ยเนสซี่ทะเลเดือดเนี่ยโจมตีสามนะผมผมตายเอื้อลงไปนอนกอง <laughs> แต่ก็เข้าทางแล้วแล้วนะครับผมฮาฟี่ออกมา อย่าไปกลัวมันไอ้หัวไฟลุกเนี่ยโจมตีมันไม่กี่ทีมันก็ตายหาแล้ว ยาวมันไว้จัดการมันในทะเลนี่เราสวยสุดไม่นะโอเค <laughs> มาแล้วไฮนีเรียนะผมเอ้ยตัวใหญ่กว่าเราเยอะเหมือนกันแม่งกลืนเราแน่ๆอากาศนี้โจมตีหนึ่งโอ้ผมรอดอ่ะ แจ๋วแจ่มสุดๆเมื่อรอดอย่างนี้เราก็แอบไม่สู้หรอกอะเถอะพูดไปงั้น <laughs> เราพูดไปงั้นเราไม่สู้เฮ้ยมันมีแค่ห้านะ เอ้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รอด <laughs> ไม่ใช่ว่าจะรอดนะผมไม่รอดนะผมโจมตีห้าแน่ๆแต่ว่ากดดันฝั่งนู้นไงให้มันใช้ stack ให้หมดนะผมเออลงไปนอนกองใต้สมุทรมา <laughs> ต้องเจอไฮโลซอรัสของฉันทีเร็กแห่งท้องทะเลโจมตีหนึ่งโจมตีสองสบายอ่ารับ damage ได้ทีหนึ่งอ่าหนึ่งสองสามนะผมแล้วก็เหลือไว้สามไม่ใช้ไม่ตายไม่ได้ว่ะ ต้องตบซะหน่อยขอตบหน่อยเอ้ยไม่ตบนะผมฟาดห่างซะงั้นน่ะโถ่เอ้ย <laughs> มาเลยอุ้ยตัวนี้เลเวลยี่สิบสามนะผม แม่งโคตรโหดเลยทีเดียวมีเลือดต้องสามพันหนึ่งเนี่ยเอ้ย แต่ว่ามันจะต้องตายซะแล้วแหละ <laughs> จะโหดแค่ไหนก็ไม่โหดเท่าตัวของฉันนี่ขนาดฉันเลเวลสิบนะเป็น legend ระดับสามเหมือนกันแต่ว่าความโหดนี่มันเทียบกันไม่ได้ตายซะอย่าอยู่เลยนี่แน่โอเค แค่เอาทรายไปแปะหน้าก็ยังตายโอเคเรียบร้อยเฮ้ยโคตรโหด อ่าได้ห้าสิบนะผมเออซัมอ่ามายกต่อไปโอ้โห <laughs> damage จะเยอะไปไหนเนี่ยเออเราจะต้องมี เงียบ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 คิดไม่ออกเลยทีเดียวอ่ะตัวนี้ไปตัวหนึ่งอ่ารับ มันเปลี่ยนมานี่เรา เราเหงานะสภาพ <laughs> เราเหงานะอ่าพันหนึ่งมันน้อยเกินไปว่ะ มันไม่ได้ว่ะมันต้องมีมากกว่านี้อ่ามันต้องมีสักพันสามนะผมแล้วก็พอมันเปลี่ยนมาใช่ไหมเรารับ damage ได้หนึ่งครั้งนะผม เราก็ต้องมีอ่า สองพันห้า สองพันห้านี่โอ้แม่งโหดว่ะ <laughs> โหดว่ะไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีโหดว่ะเอ่อสองพันห้าอ่าสี่ร้อยอ่าสามร้อยอุ้ยธาตุนี้อ่ะมาผมจะเอาอ่าลิซิทิสไปเล่นนะผมแล้วก็มีห้าร้อยเองว่ะแต่สองพันห้าได้สู้ได้อยู่แล้วเรามันแกร่งทุกตัว อ่าแล้วก็พันห้ากับสามพัน พันห้ากับสามพันนี่อ่าไม่ยากอ่ะนะอันนี้ธาตุนี้เรามีน้อยว่ะ <laughs> มีไม่เยอะว่ะอ่าผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผมน่าจะ โอ พี แล้วแหละอ่ามีสี่ร้อยสามสิบเอ็ด โอเค พันห้ากับสามพันมาบวกกันดีกว่าเลย ชนะไม่ชนะเดี๋ยวก็รู้กันนะผมตัดสินกันไปเลย ด้วยความแข็งแกร่งของใครของมันเฮ้ยมันเริ่มก่อนนะชิบหายแล้ว <laughs> เปลี่ยนตัวว้ายเกือบเกือบไปแล้ว เกือบจัดจัดตาหน้ามันมีสองนะผมทำอย่างเงี้ยโอเค โอ้ยแล้ว stack มันจะเพิ่มขึ้นแบบปวดป้านปวดป้านเลยทีเดียวแล้วเราจะเอาชนะมันได้ไงวะเนี่ยชิบหายแล้วประเด็นเดือดเลยทีเดียวถ้าเรานั้นเรามีแค่หกนะ เอ่อถ้าเราป้องกันถ้าเกิดมันเก็บไว้หมดเราป้องกันไม่อยู่แล้วนะโอเคมา เอ้ยป้องกันสองอ่าไม่ปรึกษากันเลยชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายจัดจัดเลยเดียวเต่าใบไม้ผมตายแน่โจมตีสามไปแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วผมมาตัวกลางมาเออ damage ไม่เยอะเท่าไหร่ด้วย ตายอย่างน้อยๆต้องมีกับแปดร้อยหรือวะแปดร้อยไหม แปดร้อยสิบเก้าโอเค อืมลิซิเทส นายนี่ ทำให้ฉันตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจจัดๆฟาดหางใส่มัน อุ้ยไม่ฟาดหางด้วยนะครับผมกระโดดมงซะงั้นน่ะเรียบร้อย ไปแล้วไอ้ตัวปัญหาตัวปัญหาตัวที่หนึ่ง <laughs> ต้องวงเล็บเลยตัวปัญหาตัวที่หนึ่งเฮ้ยกดดันให้มันโจมตีสี่นะผมโอเคมังกรเขียวเอ้ยซึมผมตายเออลงไปนอนกองใต้สมุทร <laughs> ทีนี้แกก็ไม่มี stack แล้วสินะ น่าจะเล่นง่ายขึ้นเป็นงานง่ายสำหรับเรานะผมอุ้ยไม่ง่ายว่ะชิบหายน้อยเกินไปว่ะ damage ต้องโจมตียันสามเลยทีเดียวอ่าเจ็ดร้อยนี่อ่าผมรับได้อุ้ยผมรับได้หลายทีเลยนะอ่าสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองอ่าผมบวกค่า อาร์ จี ให้มันเรียบร้อยเลยนะผมผมจะป้องกันหนึ่งสองนะผมแล้วก็อ่าเหลือไว้สองโอเคตายซะอย่าอยู่เลย แต่เรารู้ว่าเราโจมตีสองเนี่ยมันได้โอ้โหมันได้ไม่ถึงพันห้านะพันห้าเว้ยแต่ว่าพันห้าสิบห้าเองถ้าผมจำไม่ผิดนะผมดังนั้นเราจะต้องโจมตีมันสี่เลยนะเราถึงจะชนะมันได้นะผมเฮ้ยมันมีแค่สามร้อยอย่าไปกลัวป้องกันห้านะผมหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมแล้วก็เหลือไว้หนึ่ง อ่ะโอ้ยมันป้องกันสี่เลยอ่ะ <laughs> เรียกว่ามันไม่เก็บ stack อ่ะโอเคแต่ผมไม่โจมตีมันถือว่าคิดถูกสุดๆนะผมโจมตีสี่เสร็จโกทีนี้เออผมไม่ตายนะผมอ่ะดูสิว่าผมต้องโจมตีมันถึงสี่หรือเปล่ามันถึงจะตายนะผมหนึ่งสองสามสี่จริงๆด้วยอ่ะมันถึงจะตายนะผมโอ้โหเรียกว่าโชคดีจะจัดจัดการมัน Predator X นี่นะเรียบร้อย <laughs> จะมาดวลกับใครไม่ดวลมาดวลกับ Predator X ของฉันเรียบร้อย <laughs> วู้ฮู้โอ้โหผู้ชนะนี่ทำอะไรไม่น่าเกลียดเลยจริงโอ้โหได้ห้าสิบนะผมแม่งลุ้นจัดๆเลยทีเดียวนี่เพิ่งผ่านไปสองยกเองโอ้โห เอ้ยไฮบริดทั้งนั้นเลยให้มันได้อย่างเงี้ยทั้งม่วงทั้งวิบวับทั้งเงินทั้งทอง <laughs> เอ้ยตายแล้วแอผมจะต้องมีอ่ะนี่เป็นตัวหนึ่งโอเคได้ได้ได้อันนี้สู้ได้ถ้ามันเริ่มก่อนนี่ <laughs> เออเว้ยถ้ามันเริ่มก่อนนี่ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยจริงๆถ้ามันเริ่มก่อนนี่มหันตภัยร้ายเลยนะผมอ่าแล้วพอมันเปลี่ยนมาใช่ไหมเราจะใช้น้ำล้มมันเราก็ต้องอ่าน้ำพันเก้าเองเอาตัวนี้ไปก็ได้นะผมสี่ร้อยอ่าแปดสิบฟาสี่ร้อยแปดสิบห้าไหวแล้วแหละสู้ได้เชื่อเชื่อเชื่อเอาหัวไฟไปเล่นแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็อ่าต้องมี damage นะ พันแปดกับสองพันสามได้อยู่แล้วต้องตัวนี้เลยนำเสนอภูมิใจนำเสนอสุดๆ Duncan of Tian นะผมอ่ะมาลุยกันดีฝ่านะครับผมน่าจะอ่าสวยโลนแล้วล่ะปะ ว้า <laughs> ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรฉันจะไม่มีทางยอมแพ้พวกแกอย่างเด็ดขาด เอ่อมันเริ่มก่อนจริงๆด้วย <laughs> มันเริ่มก่อนจริงๆด้วยกูนึกไปแล้วเชียวโอ้มันเปลี่ยนตัวนะครับผมอ่าถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวมันซัดเราเราก็แย่นะเอ่อเราต้องป้องกันไหมป้องกันหนึ่งดิไม่ป้องกันเราไม่รอดนะผมตายนะการนี้โอเคมา <laughs> เอาแล้วโจมตีหนึ่งเหลือหนึ่งนะผมอย่างนี้ค่อยเดาง่ายหน่อยอ่า ตาหน้ามันจะมีสามบวกหนึ่งเป็นสี่แล้วนะผมป้องกันมันมีสี่ใช่ไหมป้องกันอุ้ยถ้าเราป้องกันสามนี่เราหมดแม็กเลยนะ หมดแม็กเลย <laughs> อ่าป้องกันสามไปก่อนยังไงเรารอดเรารอดยังเก็บ stack ให้เพื่อนได้นั่นเห็นไหมมีสี่จริงด้วย <laughs> เอ้ย โจมตีสี่ผมยังอยู่โอเค เอ้ยกระแทกดังตูม อ่าถ้าผมผมไม่ป้องกันแล้วดิป้องกันทำไมอ่ะไม่เอาแล้วมา ใส่มาได้เลยฉันพร้อมอยู่แล้วโจมตีใส่โอเคโอ้โหโจมตีจัดๆอ่ะมันคิดว่าเรามันได้เปรียบมากเออตายโอ้มันเริ่มก่อนมันได้เปรียบมากเลยนะ นี่ถ้าเราไม่เอาตัวที่แบบว่าอ่าชนะทางมาแบบ นะวางถูกตำแหน่งนี่เราแพ้ได้ง่ายๆด้วยผมโอ้โหผมโจมตียันสามเลยแต่ว่าก็สบายดีอยู่สบายดีบอ จิกมันไม่ใช่จิกดิจกจก <laughs> ต้องเรียกว่าจกมันโอเค มาโอ้โหตัวนี้โคตรเท่เลยแม่งอยากได้จัดๆเลยทีเดียว <laughs> เป็นจระเข้ที่รวมกับแมวน้ำเลยว่ะตายโดนกัดซะแล้วเออ ไปแล้วเนสซี่แห่งทะเลใต้ของฉันมา เจอดังเคิลออฟเทียของฉันซะหน่อย ตัวใส่เกราะเหล็กมาเต็มที่ไม่มีใครจะสามารถทำอะไรตัวนี้ได้อย่างง่ายๆอ่าเรารับ damage ได้อ่าหนึ่งครั้งนะผมอ่าผมจะ เฮ้ย รับได้สองครั้งเลยอ่าหนึ่งสองแล้วว่าเก็บไปใช้ไม่ตายไม่ได้ว่ะไม่ตายต้องมีวันนี้ไม่ได้เพราะผมนี่ นะอัดอัดตันใจไม่ตายต้องใช้ซะมั่งเอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยถ้าบวกค่า อาร์ จี นี่อาจจะมากกว่าพันหกกับเก้าก็ได้โจมตีสามกูนึกแล้ว <laughs> กูนึกแล้วว่ามึงต้องโจมตีสามตายซะเถอะอย่าอยู่เลย อืมขำเมือบมันดังขึ้นจังยาวไว้ ว้าคำรามแล้วนะครับผม หมุนตัวเพื่อเพิ่ม speed ในการพุ่งโอ้ทำได้แค่นี้เอง <laughs> พุ่งได้เร็วสุดเจ้านี้โอเค โอ้โห กัดด้วยน้ำหนักอ่าสามพันแปดร้อยปอนด์ <laughs> โอเคเรียบร้อยไปแล้วนะครับผม ใส่หัวใส่หางใหญ่ มาเข้าสู่ยกสุดท้ายแล้วนะครับผมน่านมันต้องมีการปลดล็อกกันเกิดขึ้นวันนี้อ่าถ้าสมบูรณ์แล้ว <laughs> ถ้าสมบูรณ์แล้วอ่ะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งเพราะว่าโอ้ยเหลือเต็มเลยชุดบนยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ ไม่ชนะก็ไม่รู้ยังไงแล้วอ่ะอ่าแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งให้มันเริ่มก่อนด้วยผมไม่กลัวใดๆทั้งนั้นเลย เลือดมันเยอะมากเลยนะถ้าเราเอาตัว damage ไปนี่เราต้องมีเลือดนะไปสำรองด้วยนะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันอ่ะน่าจะได้แล้วนะครับผมไปลุยกันดีกว่า จริงๆตัวสุดท้ายผมก็เอา damage มาเต็มล้นทะลักเลยนะผมแต่ว่าไม่เอาดีกว่านะผม เอาเราเริ่มก่อนโอ้โห หวานจ่อยหวานจ่อยเลยทีเดียวอันนี้ <laughs> รู้งี้เอาตัว damage เยอะมาดีกว่าตัวสุดท้ายนะผมมา เอ้ยเปลี่ยนตัวมามีเก้าร้อยนะผมแต่ว่าอ่ะตัวนี้ก็ตีกันในลีกเมื่อสัปดาห์ก่อนนะผมก็ โอเคอยู่เหมือนกันผมก็ปลดล็อกไปแล้วนะอ่าโดนโดนสองไม่ตายนะผมป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนี่มันเป็นแผนมันเป็นแผน <laughs> แต่แกโจมตีฉันแล้วก็ไม่ล่วงนะผมผมยังไม่เปลี่ยนมาแน่ๆไม่โจมตีว่ะ ชิบหายแล้วต้องเดาเยอะเลยเนี่ยอ่าผมป้องกันหนึ่งสองสามนะผมแล้วก็เหลือไว้สองไม่ตายแน่อันแน่ <laughs> ฉันนี่ฉันเชิงมันเยอะกว่าแกจะบอกให้ฉันผ่านสมรภูมิรบมามากมาย โจมตีสามเหลือหนึ่งเองเฮ้ยไม่ธรรมดาไอตัวนี้ จิตใจมันได้จิตใจมันได้อ่าผมจะป้องกันหนึ่งสองสามก็พอนะผมแล้วก็เหลือไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกต้องมีห้าจริงฉันเปลี่ยนมาโจมตีก็ได้แต่ว่าฉันจะเรียก stack แกให้หมดอ่าชิบหายแล้วมันเหลือหนึ่งเหมือนเดิมนะผมแถมได้กัดผมไปทีนึงด้วย ไม่ได้อย่างงี้เลยอ่าเรามีเจ็ดนะผมอ่าไม่ได้ว่ะเราชอบความเจ็บปวดว่ะเราเป็นอะไรที่โรคจิตจะจัดอ่า ไม่ตายอะโถเชื่อดิ อันแน่ป้องกันหนึ่งจริงๆด้วย <laughs> คราวนี้มันป้องกันนั่นไงนึกแล้วทีเนี้ยโจมตีสิไม่โจมตีนะผมอ่าทีนี้อุ้ยถ้าเราป้องกันห้านี่ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะอ่าผมไม่รู้มันจะป้องกันเท่าไหร่นะผมอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเราต้องป้องกันห้าว่ะถ้าเราไม่ป้องกันห้านี่เรามีสิทธิ์ลอยลำได้เอ้ย มันมีห้าว่ะตายแล้ว อย่างนี้ก็ต้องสู้กันอีกยาวนานเลยทีเดียว โจมตีห้าโอเคนี่แหละที่กูรอคอยละนี่นะ ไม่เข้านะผมไปได้เวลาที่แกจะต้องไปจัดการกับตัวอื่นแล้ว <laughs> ต้องเอาเพื่อนมันออกมานะผมเพราะว่าอ่ามันมีภาระหน้าที่ที่จะต้องไปจัดการตัวอื่นนะผมโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสบาย <laughs> อีดีอีดีดัตบอกว่าสบายมาก เรียบร้อย ฮีโนดัสสิ <laughs> ฮีนีดัสอะไรล่ะมา มือ เอ็กวาตินัสนะผมโอ้ยเขมือบเราแค่หนึ่งเท่านั้นไม่ตายนะผมโอเค อย่างนี้เราเก็บมันเลยไหมเก็บมันเลยไหมไม่เก็บนะผมเพราะว่า stack มันเพียบเลยทีเดียว ดังนั้นเราจะไม่ยอมสูญเสีย stack ใดๆดังนั้นเพื่อตัวสุดท้ายได้ใช้ไม่ตายนะผมมามีแค่หกนะ <laughs> ใส่มาได้แล้วจะมีเท่าไหร่ก็ใส่เข้ามาโจมตีห้าเหลือหนึ่งเท่านั้นนะผมโอเคเพราะว่าเราเลี้ยงสวยแล้วไงเราไม่ได้เปลี่ยนตัวด้วยนะผมเปลี่ยนทีเดียวพอ เรียกว่าเปลี่ยนทีเดียวนี่ลงตัวลงล็อกโอ้โหสองพันสองอ่ะ <laughs> damage ถล่มทลายเอ่อโจมตีแค่นี้ก็พอป้องกันหนึ่งป้องกันสองอ่าเผื่อรอดนะผมแต่ว่าไม่น่ารอดนะฮาฟฟี่เนี่ย damage ก็เยอะพอสมควรนะผมตีนะเรียบร้อยลงไปนอนกอง นั่นไงพันสี่นะผม <laughs> ไม่รอดซะงั้นนะเรามันมีห้าด้วยอ่ะโอ้โหไม่ธรรมดาฉลาดจัดฉลาดเป็นกฎโจมตีห้าอ้าวหมด stack แล้วนะผม ใส่สุดตัวเรียบร้อยผมตายไป <laughs> เจอกันอีกแล้วสินะ ทีแรกก็เปลี่ยนหนีฉันใช่ไหมทีนี้แกไม่รอดแน่ แกก็คืออาหารว่างของฉันยังไงล่ะบินขึ้นไปแล้วนะผมตีลังกาหนึ่งที ตามด้วยพุ่งชนเรียบร้อยสามหมื่นหนึ่งอ่ะ โหดอะไรขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> ปลาหมึกที่โหดในทะเลนี้นะครับผมโหดสุดเลยทีเดียวตัวนี้ อ่ะก็ใช้เวลาไปพอสมควรนะผมแต่ว่าก็มันดีไงโอเคปัดอือหือเฮ้ยหนึ่งร้อยนี่แหละที่เรารอคอยนะผมแล้วก็อาหารอุ้ยอาหารผมจะเต็มแล้วอ่ะได้แล้วนะผม KAIWHEKEA นะครับผมวู้ฮู้ได้ไปอีกหนึ่งใบ วัน เจ ดับเบิลยู อีกหกร้อยห้าสิบโอ้โหเติมจะจัดเลยทีเดียวแทน อ่ะบัก <laughs> การบักต้องมีการเกิดขึ้นโอ้ย reload อยู่อะโหลดอยู่งั้น KAIWHEKEA วู้ฮู้ อ่ะจบลงแล้วนะครับผมสำหรับอ่าช่วงเวลานี้อ่ะผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะผมวันนี้ก็เอาไปหนึ่งคลิปก่อนกันแล้วกัน <laughs> อ่ะถ้ามีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับผมได้ตีปลดล็อกตัวเดียวกันหรือเปล่าอ่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าก็โหดดีเหมือนกันนะสำหรับอ่า KAIWHEKEA นะผมอ่ะของจริงแล้วนะผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นโย <laughs> ไปแล้วเฟ้ย